เทศไทยกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี การที่รัฐบาลประกาศว่าประเทศไทยจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี ถือว่าดีมากๆ แต่ว่าประเทศไทยวันนี้เราเผชิญปัญหาและเป็นอุปสรรคก็คือ คนไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะวัยทำงาน ไม่เลือกที่จะเป็นเจ้าของกิจการ ส่วนใหญ่เลือกที่จะเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานในองค์กรไม่ว่าของรัฐหรือของเอกชน อันนี้เป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนัก ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันผลพวงมาจากการศึกษาที่เราไม่ได้สร้างผู้ประกอบการมาตั้งแต่ต้น ขณะนี้ประเทศไทยนะคะมีสถาบันการศึกษาเอกชนที่เขาทำจัดการศึกษาในด้านเหล่านี้ไปก่อนแล้ว คือสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ที่เปิดหลักสูตรการศึกษาปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ สาขาการพัฒนาชีวิตและการประกอบการชุมชน ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นการเป็นชุดวิชาที่ให้ผู้เรียนเรียนเพื่อจะไปเป็นผู้ประกอบการ นักศึกษาทุกคนที่เรียนในหลักสูตรนี้จะต้องมีโครงงานประกอบการของตัวเอง และวิชาที่เรียนรวมทั้งอาจารย์เพื่อนที่ปรึกษานะคะผู้รู้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนเป็นโค้ชให้กับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถประกอบการของตัวเองได้ประสบความสำเร็จในตลอดระยะเวลาการศึกษา เมื่อเขาเรียนสำเร็จเขาจะได้รับปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาการพัฒนาชีวิตและการประกอบการชุมชน ทั้งประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่ตัวเองเลือกมาเป็นโครงงานด้วย ซึ่งการศึกษาแบบนี้จะทำให้คนไทยเป็นผู้ประกอบการเพิ่มขึ้น ทำให้ประเทศไทยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สามารถที่จะพัฒนายกระดับรายได้ครัวเรือนของคนไทยทั้งประเทศได้